สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันที่โซบานะครับชั้น 2 ของพรรคก้าวไกลครับที่อาคารอนาคตใหม่นะครับก็ขอเล่าให้ทุกคนฟังตอนกลางวันนะครับก็จะเป็นคาเฟ่ตอนกลางคืนก็จะเป็นบาร์นะครับถ้าเป็นบาร์ก็จะเป็น สุราที่เป็นสุราของคนไทย หรือว่าคราฟต์เบียร์ของคนไทยมีทั้งจากข้าวจากอ้อย แล้วก็จากมันนะครับก็น่าสนใจมากๆ แต่วันนี้ที่อยากจะมาพูดคุยกันก็คือตอนกลางวันครับจะกลายเป็นคาเฟ่ หลังที่คุณฟาโรสมาเยี่ยมเราที่อาคารก็มีคนมาเยี่ยมกันเยอะ เราก็เลยคิดเครื่องดื่มใหม่ขึ้นมาครับ อันนี้ชื่อว่า Sunrise อันนี้ชื่อว่า Sunshine มีส่วนผสมของน้ำส้มทั้งคู่นะครับ อันนี้จะเป็นส้มกับสตรอเบอรี่นะครับ ข้างในจะมีผง glitter อยู่ด้วยนะครับ เป็นฟ้าสีทองอำไพส่วนอันนี้นะครับก็เป็นโซดานะครับก็เป็น Sunshine นะครับ แล้วก็กาแฟที่เราใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นของจังหวัดน่านนะครับ เป็นกาแฟของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับ ตัวที่ผมชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นกาแฟกับน้ำส้ม